สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มาชมเหรียญพระพุทธเป็นรูปหยดน้ำกระไหลทองสักองค์หนึ่งนะครับ เล็กๆนะครับน่ารักน่าใช้นะครับ เป็นหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะครับเนี่ยนะครับ หลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ จะอยู่ในกล่องเดิมๆแบบนี้มาเลยนะครับ เก่ากึกเลยนะฮะอายุพระก็น่าจะประมาณสัก เกือบสามสิบปีได้มั้งนะครับ เดี๋ยวเราลงมาดูนะครับ อยู่ในกล่องกำมะหยี่แบบนี้นะครับ ดูกล่องก่อนก็ได้นะครับ เห็นไหม เก่ากึกเลยนะครับ เป็นพระพุทธที่ ผู้คนศรัทธามากๆนะครับ ช่วงนี้อาจจะได้ยินข่าวอะไรที่ทำให้รู้สึก เศร้าเสียใจกันไปบ้างนะครับ แต่ก็เป็นธรรมดานะครับ ถ้าเราอยู่ใน หลักธรรมของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เราก็คงจะพอรู้นะครับว่ากฎของไตรลักษณ์นะครับ ก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศอะไรอยู่แล้วนะครับ แต่พระธรรมคำสั่งสอนของพระองค์เท่านั้นเองนะครับ ที่จะเป็นอากาลิโกนะครับ ไม่ขึ้นอยู่กับ ระยะเวลานะครับ ไม่เหมือนกับตัวบุคคลนะครับ ที่ก็มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปแบบนี้ตลอดนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าจะให้เลือกยึดถือก็ไปยึดถือที่หลักธรรมคำสอนของพระพุทธองค์ไว้นะครับ แล้วก็ยึดถือตรงนั้นนะครับ เพราะสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่แท้จริงนะครับ ไม่ขึ้นกับกาลเวลานะครับ นะเดี๋ยวเราลงมาดูองค์พระสักนิดนะครับ ก็เป็นองค์พระด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ เป็นพระปาง ชนะมารนะครับ นะครับ ตั้งอยู่บนฐานแบบนี้ด้านล่างจะมีเลข รู้สึกจะเป็นสี่สิบ เดี๋ยวลองดูนะครับ สี่สิบสามนะครับเพื่อนๆ ก็คงเป็นพศที่จัดสร้างนะครับ ถ้าปีนี้หกแปด สี่สิบสามก็ผ่านมาแล้วประมาณสักยี่สิบห้าปีนะครับ ดูจากกล่องก็คงรู้นะว่าเก่าน่าดูเลยนะ สีทองยังกับใช้ทองคำสร้างเลยนะ องค์นี้นะ แต่น่าจะเป็นกระไหลมากกว่านะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ด้านหลังก็จะเป็นแบบ รอยรอยขีดๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เขียนว่าหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ จังหวัดนครปฐมแบบนี้นะครับ ดีไซน์ก็เป็นรูปหยดน้ำนะเพื่อนๆ อ่าก็น่าแขวนนะครับ เล็กๆดีนะ เดี๋ยวลงกล้องสักนิดนึงนะครับ องค์นี้อาจจะถ่ายไม่เยอะนะ อ่า เพราะว่าแดดมาแล้วนะครับ นี่นะ เดี๋ยวย่อสักนิดนะครับ รู้สึกว่าจะ ใหญ่ไป อ่าเนี่ยนะครับ ก็เป็นพระพุทธนะครับ พระพุทธเจ้านั่งอยู่ในปางชนะมารเห็นไหมครับ มือฝั่งหนึ่งก็ เนี่ยนะครับ วางอยู่ที่บนหัวเข่านะครับ นึกถึงตอนที่พระองค์สู้กับมารนะครับ มีมารนะครับ แล้วก็พระองค์ก็ให้พระแม่ธรณีเอาน้ำ ท่วมไปนะครับ ชีวิตมันก็ต้องมีมารผจญแบบนี้นะครับ ถ้าเราอยู่กับสตินะครับ เราก็จะผ่านพ้นไปได้นะ เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเลขสี่สิบสามนะครับ น่าจะเป็น พศที่จัดสร้างก็คือสองห้าสี่สามนะ ผมก็ไม่ได้ศึกษารายละเอียดนะครับในการจัดสร้างวัตถุมงคลของทางวัดนะว่าจะสร้างเป็นรายปีอะไรยังไงแล้วก็มีเลขโค้ดยังไงนะครับแต่อันนี้เดาๆนะว่าจะน่าจะเป็นประมาณนั้นนะถึงได้ใส่ไว้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูนี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นแบบ ขรุขระขรุขระแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีข้อความนะครับทำให้เรารู้ว่าพระพุทธองค์นี้นะก็คือหลวงพ่อวัดไร่ขิงนะครับ เนี่ยนะครับ ย้อนหน่อยนะ อ่าเนี่ยนะครับ หลวงพ่อ วัดไร่ขิงนะครับ นครปฐมนะ อ่า ด้านขอบตัดด้านข้างนะครับก็จะประมาณนี้นะเพื่อนๆเนี่ยนะครับ แต่ค่อนข้างเป็นเนื้อกระไหลนะก็เลยอาจจะมีความคมชัดโดนกระไหลกบไปบ้างนะครับแต่ก็ยัง ดีไซน์ได้สวยเห็นไหมครับองค์เล็กนิดเดียวนะครับแต่เก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีทีเดียวนะ อ่าเนี่ยนะครับ อยู่บนฐานนะครับมีผ้าทิพย์นะ เนี่ยนะครับ แบบนี้นะด้านล่างก็ระบุปีที่การจัดสร้างนะครับอ่ะเราดูแบบนี้ดีกว่านะ นะครับโอเค เนี่ยนะครับ สีทองอร่ามเลยนะครับนี่คือแบบเก็บเก่ามายี่สิบกว่าปีนะไม่ได้ใช้เลยนะครับ ก็เลยยังสภาพสวยอยู่นี่ขนาดไม่ได้ซีลเก็บนะครับโดนอากาศอยู่ในกล่องนะก็ยังถือว่าป้องกันอากาศได้ในระดับหนึ่งนะครับวันนี้จับโดนเหงื่อบ้างนะเดี๋ยวอาจจะ ทิ้งร่องรอยไว้หรือเปล่าเดี๋ยวอาจจะต้องซีลแล้วนะครับแล้วก็เก็บไว้นะครับ พอดีหรือเจอพอดีนะครับเมื่อคืนหรือหาเม็ดแตงแล้วก็ไปเจอองค์นี้ด้วยนะครับก็เลยเออวาระนี้น่าจะถ่ายองค์ท่านเก็บไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ก็เลยนำมาถ่ายแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเพื่อนๆนะครับ นะครับสั้นๆนะเพื่อนๆวันนี้สำหรับหลวงพ่อวัดไร่ขิงนครปฐมสี่สามนะครับกระไหลทองหยดน้ำเล็กๆนะครับจิ๋วๆนะเห็นไหมฮะเท่ากับปลายนิ้วมือเองนะเล็กมากนะ กล่องก็มีข้อความชัดเจนนะครับเนี่ยนะ เขียนว่าวัดไร่ขิงนะครับนครปฐมนะ หลวงพ่อก็อยู่ในกล่องมาตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็ถือว่าเก็บมาอย่างดีนะเนี่ยนะครับอยู่ในกล่องแบบนี้นะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับเพื่อนวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ